望你余生涉水而去的孤独。
ระวัง อาจารย์
นี่มันนางเป็นสตรีหรือนี่
นั่นน่ะสิ
ปล่อยผมรู้เลย
เป็นสตรี ไม่ได้
นางเป็นสตรีหรือนี่ เป็นสตรี นั้นเหรอเนี่ยเป็นสตรีเป็นไปได้ยังไงดูไม่เคยรู้เลย
เจี้ยนหมิง ตั้งแต่เจ้ามีแหวนหยกนี่ ลูกธนูก็ไม่มีพลาดเลย เรากับว่ามีเทพมาช่วย เจ้ามอบมันให้ข้าเถอะนะ
ไม่ได้
ข้าขอเจ้ามาตั้งหลายครั้งแล้ว มันก็แค่แหวนหยกเองไม่ใช่เหรอ
อาซุย อย่างอื่นข้าให้เจ้าได้ขอเพียงข้ามีมันแต่แหวนหยกนี้เป็นของขวัญเพียงชิ้นเดียวที่ท่านพ่อข้ามอบให้
แต่เท้าเสี่ยวฟางเป็นสตรีได้ยังไงกัน
ฝ่าบาทฟางไห่ซื่อถือว่าหลอกลวงเบื้องสูงมีโทษประหาร
ขอฝ่าบาทได้โปรดตรวจสอบสำนักจี้เฟิง เดิมกบฏฟางจัวอิงประสงค์จะปลงพระชนฝ่าบาทตอนนี้ฟางไห่ซื่อจะเป็นหญิงปลอมเป็นชายหลอกลวงเบื้องสูงขอฝ่าบาททรงลงโทษอย่างเด็ดขาดด้วย
ข้าเป็นคนจัดแจงฟางไห่ซื่อให้ไปอยู่สำนักจี้เฟิงเองไม่ต้องให้พวกเจ้ามาวิจารณ์ จี้ชาง ข้าชักจะเหนื่อยแล้วพวกเจ้าสนุกกันต่อเถอะ น้อมส่งเสด็จพี่
น้อมส่งฝ่าบาท
ชิงไห่กง ท่านว่านี่
ท่านอ๋อง กระหม่อมยังต้องกลับวังไปรับโทษทูลลาพะยะค่ะ
อ๋อตอนนี้ฝ่าบาทยังทรงกริ้วอยู่เลย
ไม่ต้องตามมา
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ขอฝ่าบาทประทานอภัยกระหม่อมปลอมเป็นชายอยู่ที่สำนักจี้เฟิงมานานหลายปีโทษนี้ไม่อาจอภัยฝ่าบาทจะทรงลงโทษกระหม่อมอย่างไรกระหม่อมไร้คำพูดเคืองใจขอฝ่าบาทอย่าได้ตำหนิชิงไห่กง
ฟางไห่ซื่อ หากเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ หากไม่อยากทำให้ฟางเจี้ยนหมิงต้องเดือดร้อนนับตั้งแต่บัดนี้ไป ก็ทำเป็นคนตาบอดทำเป็นคนใบ้ซะ ขันที พาฟางไห่ซื่อไปตำหนักด้านข้างของตำหนักจินเฉิงรอการลงโทษ